สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเจไดเช่นเคยนะครับกับ Living Extraordinary นะครับในวันนี้ครับผมมีทีเด็ดมาฝากนะครับเซ็กซี่แบบเต็มจอแน่นอน เพราะว่าไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับมาแบบเต็มๆ7คนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้สัมภาษณ์พูดคุยกันไปแล้วนะครับสำหรับ Sexy Leo Girl ซีซั่นที่ 7 แต่ละภาคนะครับมาถึงสุดท้ายครับทีเด็ดของเราด้วยนะครับก็คือภาคกลางนั่นเอง วันนี้ได้รู้จักกับพวกเธอแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะครับผมเอาภาพบรรยากาศของ Leo Trip นะครับซีซั่นที่ 3 ทริปดีๆแบบนี้ที่ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับใครพลาดไปครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดอีกนะครับสนุกสนานแค่ไหนไปดูกันครับ
ทริปแรกก็เริ่มต้นกันแล้วครับที่จังหวัดจันทบุรี ผู้ร่วมสนุกของทริปนี้ก็เดินทางมาไม่ขาดสายจริง ๆ ลงทะเบียนรับเสื้อรับลีโอไปดื่มกันตั้งแต่ยังไม่ออกเดินทางกันเลย เอาถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยครับ กับกิจกรรมแรกที่เหล่าผู้ร่วมทริปต้องเปียกปอนกันอย่างแน่นอน ในกิจกรรมล่องแก่งป่องน้ำร้อน แบ่งทีมออกเป็น 5 ทีมกับระยะทาง 10-12 กิโลเมตร บรรยากาศก็สนุกสนานเปียกปอนไปตามๆกัน
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ
Sexy Leo Girl ซีซั่น 6 นั่นเอง
Sexy Leo Girl ซีซั่น 6 ค่ะ ใบหยกค่ะ
โบค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นทริป Leo Girl นะคะ ที่
นี่เลยทริปแรกของเรานะคะ วังขอนชาเล
ใช่ เป็นล่องแก่งน้ำพุร้อนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมากิจกรรมแรกนะคะล่องแก่งนั่นเอง
ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนไม่ตกค่ะแล้วก็เพื่อนๆทีมนะคะเตรียมพร้อมที่จะล่องแก่งน้ำพุร้อนกับเราค่ะ
ใช่ กำลังเตรียมพร้อมนั่นเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เตรียมตัวไปลุยกับพวกเราเลยค่ะ มามา ตอนนี้นะคะเราต้องเดินขึ้นมานะคะ หยุดช่วงแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราเจอสันเขื่อนค่ะ เป็นฝายนะคะ มันจะมีระดับความสูงหลายเมตรเลยค่ะ เราก็เลยต้องเดินข้ามกันไปนะคะ นิดนึงค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ก็สนุกดีครับ ได้ล่องแก่งกับสาวๆนะครับ ก็ใกล้ชิดสนุกกันช่วยเหลือกันตกน้ำด้วยครับ
ก็สนุกตอนโดดน้ำที่สะพานนะฮะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ไปล่องแก่งมาเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยมากเป็นกิจกรรมที่สนุกสุดๆ
ดำด้วย
มันมาก เพราะว่าน้ำเชี่ยวมาก
ใช่ใช่ใช่สนุกนะเออ
กลุ่มพี่โบเป็นไงบ้างคะ ทีมพี่โบ
ก็ทีมพี่ชนะด้วยนี่
อ่า
ชนะเราชนะเราเออก็หนุกดีค่ะ
<laughs> ทีมหยกมาเป็นทีมสุดท้าย เพราะว่ามีคนพายแค่3
อ๋อนี่นั่งสบายมากนั่งชิลมากแต่นี่เหมือนพายก็ไม่ได้พายเหมือนกัน
<laughs>
ตื่นเต้นดีค่ะตื่นเต้น
ค่ะ ตื่นเต้นเนาะ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็เหนื่อยมาแล้วเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยไหม
เออเหนื่อย งั้นที่นี่มันมี
อ่ะ
อะไร
มีบุฟเฟ่ต์ผลไม้
โอเค
เดี๋ยวเราไปทานบุฟเฟ่ต์ผลไม้กันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ
หมดเรี่ยวหมดแรงไปตามๆกันเลยละครับ กับกิจกรรมล่องแก่งโป่งน้ำร้อน เราให้ผู้ร่วมทริปได้พักรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์ผลไม้ก่อนที่จะไปมันส์กันต่อกับกิจกรรมต่อไป ดูผู้ร่วมทริปสิครับ รับประทานกันอย่างอร่อยๆจริง ๆ
ค่ะ ตอนนี้เราทานผลไม้กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันที่ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อมากค่ะ ของเมืองจันทบุรี และตอนนี้เราคงต้องขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนนะคะ
เร็วๆลุก มาเร็ว เร็วๆกูอยากกิน
เมาอ่ะ เมามากเลยอ่ะ
รู้แล้วล่ะ
รู้แล้ว
ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ร้านจันทรโภชนาค่ะ เราแวะทานอาหารที่เมืองจันทร์นะคะ หลังจากไปทำกิจกรรมล่องแก่งกันมาค่ะ มาดูแล้วอาหารน่าทานมากค่ะ ยังไงขอตัวทานอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หาดเจ้าหลาวค่ะ
ค่ะหลังจากวันนี้นะคะที่เราไปทำกิจกรรมล่องแก่งกันมาทั้งวันแล้วค่ะตอนนี้เราก็จะมาผ่อนคลายกันในปาร์ตี้สุด Exclusive กับ Sexy Leo Girl นั่นเองค่ะนี่เลยตอนนี้ข้างหลังโบมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคะเรียกได้ว่าสนุกสนานเฮฮากันมากเลยทีเดียวละค่ะแต่สำหรับพรุ่งนี้ค่ะเราก็จะมีกิจกรรมมันๆอีกนั่นเองสำหรับตอนนี้โบขอตัวลาไปปาร์ตี้สนุกสนานกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆค่ะ
กิจกรรมสุดท้ายของทริปนี้ก็คือการปล่อยปูดูปลาฉลาม ดูสาวๆสิครับกล้าให้อาหารปลาฉลามกันซะด้วย สวยๆอย่างนี้แต่ใจแกร่งกันน่าดู เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของผู้ร่วมทริปกันบ้างดีกว่า ว่าจะประทับใจอะไรในทริปมันๆทริปนี้กันบ้าง
รู้สึกยังไงที่ได้มากับลีโอทริปทริปนี้ใช่ไหมครับ
มีความสุขครับ ชอบครับ
ค่ะก็มาลีโอทริปที่จันทบุรีก็สนุกมากเลยเพราะว่าเนี่ยได้ทานข้าวที่อร่อยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้ไปเล่นล่องแก่งด้วยเล่นกับเพื่อนๆ
มาแล้วสนุกมากเมื่อกี้ไปล่องแก่งโคตรมันเลยครับ
มัน
ตอนนี้มากัน 6 คนชายล้วนมาเจอสาวๆลีโอนี่สุดยอดมากนะครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาดูเพราะว่าจริงๆประทับใจหลายอย่างมาก
ใครที่ไม่เคยมาลองดูนะครับ เข้าไปที่ iloveleo.net แล้วลองเข้ามาดูสนุกมากครับ
Leo Trip นะครับทริปดีๆ แบบนี้ที่ไม่ควรพลาดนะครับ ครั้งหน้าถ้ามีจัดกิจกรรมมันๆ แบบนี้อีกห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง www.iloveleo.net นั่นเองนะครับ ยังไงก็สามารถเข้าไปแล้วก็ดูข้อมูลกันได้ก่อนเลยนะส่วนตอนนี้นะครับเราไปพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาอย่างที่บอกกันว่าไม่ได้มาคนเดียวครับ 7 สาวนะครับจาก Leo Girl ซีซั่นที่ 7 นะครับตัวแทนจากภาคกลางรออยู่ไม่รอช้าดีกว่านะตอนนี้ไปพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันครับ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์
เบรกที่ 2 นะครับ กับ Living Extraordinary นะครับ เรียกว่า special จริง ๆ นะครับสำหรับเทปนี้เพราะผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่กับ
Sexy Leo Girl Season 7ตัวแทนภาคกลางค่ะ
โอ้โห เป๊ะมากนะครับ เหมือนสอนภาษาไทยกันเลยทีเดียวก็เรียกว่านี่แค่เทคที่ 2 เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะครับทำความรู้จักกับทุกๆ คนก่อนดีกว่าเนาะมีชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
สวัสดีค่ะ ดาด้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ โซเฟียค่ะ
สวัสดีค่ะเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ แอลค่ะ
สวัสดีค่ะ เจมส์ค่ะ
สวัสดีค่ะ แจนค่ะ
เราก็รู้จักกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทวนอีกครั้งตอนนี้เนี่ยรู้จักกันทุกคนหรือเปล่าเอ่ยจำชื่อเพื่อนได้หมดเลยซีซั่น7จำได้หมด 30กว่าคน ไม่นะครับ แต่ว่าเราก็เคยเห็นหน้าเห็นตาเพื่อนๆกันมาแล้วใช่ไหมทุกๆภาคนะครับ เอางี้ดีกว่าก่อนอื่นเลยนะไหนๆภาคนี้ก็มาครบหน้านะครับ ให้พูดคำจำกัดความของตัวเองหน่อยดีกว่าสั้น ๆ ว่าเป็นผู้หญิงสไตล์ไหนอ่ะคนแรกมาอยู่ในมือ
ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย
เฮ้ยคนแรกนี่คิดแล้วแบบสบายนะ คนสุดท้ายนี่ตันยุ่งเลยนะ
สั้นๆอะค่ะ
ใช่ เป็นสไตล์ไหนครับ เป็นสาวเปรี้ยว คนเงียบง่าย ๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย
เป็นสาวแอบเปรี้ยวมากกว่าค่ะ
แอบเปรี้ยว
ใช่หน้าหวานแต่ว่าแอบเปรี้ยว
ทำไมแอบเปรี้ยว อ๋อ โอเคครับ จะดูซิว่าใครคมที่สุด
เป็นสาวห้าวค่ะ
สั้นๆเลย
เป็นสาวที่เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าจะเปรี้ยววันที่ 26 ตุลาค่ะ
โอเค จะรอดูนะครับ วันนั้นผมไปด้วย
เป็นสาวที่อยู่นิ่ง ๆ แล้วจะไม่มีอะไรเลยค่ะ แต่ว่าถ้าได้ขยับตัวขึ้นมานี่เซ็กซี่มาก
นี่
สวยดุค่ะ ถ้าเกิดกลัวคนดุนี่ห้ามเข้าใกล้เลย ดุจริงๆนะจ๊ะ
นั่นแหละ ดูหน้าก็ดุเหมือนกันเนาะ ดุไหมครับเพื่อนๆว่าดุไหม
ไม่ดุมันรั่ว
รั่ว
รั่วมาคู่กันค่ะ เป็นคนตลกตลกค่ะง่าย
เอาละสิ
สุดท้ายครับ
น่าเป็นสาวตัวดำที่น่ารักค่ะ
เอ้ยอ่ะเอางี้ดีกว่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้พูดถึงคอนเซปต์ของครั้งนี้นะครับ Sexy Secret ใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับคอนเซปต์ครั้งนี้ที่ได้รับไปนะครับ แล้วก็พูดถึงความเป็นส่วนหนึ่งก่อนดีกว่านะ ส่วนหนึ่งด้วยที่เราได้มีโอกาสเป็น Sexy Leo Girl ซีซั่นที่ 7 แล้วส่งไปไหนกันล่ะเนี่ย ความรู้สึกที่ได้รับกับคอนเซปต์นี้นะครับ
ก็คิดว่าเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วมักจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าจะมีความลับที่แบบว่าผู้ชายหลาย ๆ คนที่อยากจะค้นหากันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าพวกเรามีความลับอะไรเนี่ยต้องไปเจอกันวันที่ 26 นี้ค่ะ
ครับ แล้วคิดว่าความลับอะไรที่ผู้ชายอยากรู้ครับ
อ้าวถ้าบอกก็รู้สิคะ
ไม่สำหรับแบบผู้ชายนะ
อ๋อผู้ชายอยากรู้อะไรเหรอ
คิดว่าผู้ชายอยากรู้อะไร
คำถามนี้เหมียวว่าให้ดาด้าตอบค่ะดาด้าตอบได้ดีมาก
โอเคครับ เนี่ยโยนได้ดี
ขอบคุณนะคะที่คิดถึงกัน <laughs> ความลับอะไรที่ผู้ชายอยากรู้เหรอก็หลาย ๆ อย่างนะแต่ว่าทุกอย่างเลยแหละผู้ชายคงอยากรู้ทุกเรื่องของเรา
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเรื่องในใจมั้ง
ต้องมียักคิ้วด้วย จริงไหมครับ ผู้ชายอยากรู้เรื่องในใจไหมครับ ผมว่านอกใจก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละ ดูหน้าแต่ละคนกลุ้มกลิ่มขนาดนี้นะครับ ทีมงานของเราอ่ะเดี๋ยวให้เมาส์เพื่อนๆก่อนดีกว่า เล็กๆ น้อยๆ ที่เราอยู่กัน 7 คนแบบนี้เก็บตัวเอาเฉพาะภาคกลางของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ละคนนิสัยใจคออะไรยังไงเพราะรู้จักกันมาพักหนึ่งแล้วเนาะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่อยู่ในมือ อยากเมาส์ใครเมาส์เลยเต็มที่
ตายเราจะเมาส์ใครดีอะ
พอเราพูดถึงคนคนนั้นให้ส่งมาให้คนนั้นต่อเลยนะ
คนนี้น่าเมาสุดคนข้างๆเลยค่ะตากี้นั่นเอง เหมือนว่าภาคกลางจะรวมคนคนไม่เต็มมารวมกันยังไงก็ไม่รู้ค่ะ จะไม่ค่อยเต็มค่ะแต่ละคน แต่ละนางก็จะอยู่ไม่สุขค่ะสำหรับนางนี้ที่จะเมาคืออยู่ไม่สุขจริง ๆ เหมือนสมองไม่ทำงานแต่ละวัน บางทีวันจันทร์ก็ไปทำงานวันอาทิตย์เลยสมอง อยากหยุดอย่างเดียว คิดอะไรไม่ออกก็ยิ้มอย่างเดียวค่ะดูหน้าประเด็นว่าเมื่อเช้าเขาบอกว่ารถชนค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มเหมือนกัน
ยิ้มอย่างเดียว
ไม่เรียกประกัน
รถชนก็ยิ้ม ไม่รู้จะทำอะไรก็ยิ้มสมองเขาไม่ค่อยดีอะค่ะคนนี้ คือเขาต้องหาหมอทุกวันศุกร์เพราะว่าสมองไม่ค่อยดี
โซเฟียไม่ต้องเมาหรอก เพราะว่ารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นยังไง จะเมา แล้ว ดูมันเป็นคนที่แบบเรียบร้อยสุดอะแต่จริงๆไม่ใช่นะ <laughs> จะบอกว่าไม่ใช่ อยากให้ไปดูวันที่ 26 ว่าเธอจะเป็นยังไง ใช่ไหมล่ะ
ไม่พูดด้วย <laughs> มีอะไรแก้ตัวไหมครับ
ไม่มีค่ะ แต่อย่างที่บอกความเซ็กซี่ก็คือเป็น secret เป็นความลับ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าจะเซ็กซี่แบบไหน เพราะปกติเพื่อนๆก็จะมองว่าเราไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่น่าจะเหมาะกับ Leo Girl เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าความเซ็กซี่ของผู้หญิงเนี่ยมันมีหลายแบบ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าแอลเซ็กซี่แบบไหนก็เจอกันค่ะ 26 ตุลารวมถึงเพื่อนๆทั้ง 7 คนด้วย ว่าเขามีความเซ็กซี่กันแบบไหน แต่ละสไตล์แบบไหนที่จะใครจะชอบแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อยากเมาเพื่อนไหมครับ หรือว่ามีอะไรที่เก็บตัวแล้วลืมไม่ลงเลยประสบการณ์ครั้งนี้
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะค่ะ ไม่รู้จะเมาอะไรแต่ทุกคนน่ารักค่ะ ให้เจมเมาดีกว่า
พูดได้ดี โยนเลย
ไม่ค่อยมีอะไรจะเมาส์เป็นคนไม่ขี้เมาเท่าไหร่ แล้วสู้สองคนนี้ไม่ได้
นั่นแหละครับ เริ่มแล้ว
ภาคนี้ก็ดีค่ะ เหมือนแบบมาแล้วก็แบบเป็นเพื่อนกัน สนุกสนานกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครทำวีรกรรมอะไรไหมครับ ที่แบบว่าลืมไม่ลงเลย ในระหว่างเก็บตัวหรือว่าตอนประกวดรอบที่ผ่านๆมา
โซเฟียเลยค่ะ
ใครหลบสายตานี่โดนไมค์เลยนะ
ใช่ เหมือนแบบว่าพอหลบสายตาปุ๊บไมค์ส่งถึงเลย วีรกรรมที่น่าตกใจก็คงเป็นคนข้างๆอีกอะค่ะเขาไม่ค่อยเต็ม อย่างแบบว่าจะมีซ้อมก่อนลงเวทีจริง
อ่า
ประมาณกลางเดือน เขาก็จะโทรมาตั้งแต่อีก 2 เดือนก่อนที่จะซ้อมอะค่ะ วันนี้ซ้อมใช่ไหม ไม่ใช่
ล่วงหน้า 2 เดือน
อีก เดือนเขาเป็นคน alert ค่ะตื่นเต้นก่อนอะไรอย่างงี้ตั้งใจเป็นตั้งใจกับกองประกวดมาก เฮ้ย วันนี้ซ้อมใช่ไหม ไม่ใช่คนละวัน
ไปถึงแล้วด้วยเพื่อนๆยังนอนอยู่บ้าน
คือซ้อม3 ทุ่มเขาไปตั้งแต่บ่าย 3ค่ะ ดูเวลาผิดเลข3เหมือนกันก็แล้วเขาก็ไปนั่งรอนอนรออยู่อย่างนั้น
ไม่กลับบ้านด้วย
ไม่กลับ แล้วก็ถ้าเกิดอีกวันหนึ่งซ้อมเช้า คือเขาก็กะว่าเขาจะนอนที่นั่นเลย จะได้ไม่ต้องขับไป
เป็นคนทุ่มเทมากๆ
ใช่ค่ะ คนนี้ที่สุดแล้วค่ะ
จริงๆอ่ะเป็นคนทุ่มเทอ่ะก็คือแบบไม่ใช่หรอกจริงๆอ่ะจดวันผิด <laughs> แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ คือจะต้องโทรถามเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็จะเตือนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่วันนี้นะ มันเป็นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโซเฟียเลย <laughs> เป็นคนเตือนตลอดเมื่อเช้าโซเฟียก็เตือนว่าวันนี้มี
และความพร้อมในรอบต่อไปครับ ตอนนี้แต่ละคนมีความพร้อมแค่ไหนแล้วเพราะว่าใกล้ที่จะถึงวันที่ต้องไปประกวดกันละ
ค่ะความพร้อมเหรอคะตอนนี้ก็เหมือนเริ่มต้นใหม่เพราะว่าอะไรที่เคยซ้อมมามันก็โดนเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็เหมือนวันนี้คือนับหนึ่งใหม่อีกหนึ่งรอบ
แล้วใครเต้นเก่งสุดในเนี้ยครับ เป็นอาจารย์ของทุกๆคนได้ไหม
<laughs> แต่ไม่สอนค่ะร้ายแอบร้าย
อ๋อต้องเป็นคนนับจังหวะให้
<laughs> มีวันงานแถลงข่าวค่ะ จะมีนี่นับจังหวะให้อ๋อแล้วก็หลังเวทีค่ะ ทุกคนจะตื่นเต้นไงแล้วทุกคนก็จะไม่ฟังเสียงไม่ฟังจังหวะเพลง ก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นตอนไหนขึ้นตอนไหนเมียก็ต้องยืนหนึ่งสองสามสี่ <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างนี้ข้างหลังเวที
อ๋อต้องเป็นคนคอย train เพื่อนๆด้วย
ใช่ ใช่
และใครที่แบบว่า มีปัญหาการเต้นบ้างมีไหม
ปัญหาการเต้น
ต้องเอาใจช่วยอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมีไหมครับ
ใคร ใครมีดาด้า <laughs> ใช่ที่ต้องเอาใจช่วยตลอดเวลา แต่ก็ออกมาดี ค่ะ
The show must go on เนอะก็ออกมาทำได้ดีนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
มีเพื่อนๆจากภาคอื่นมานั่งเชียร์ตรงนี้ด้วยนะ
อ่า ลบหน้าลบหน้า
มีคำถามอยากฝากถามไหมครับ ไหนครับใครอยากเต้นกังนำครับเอาในนี้มีใคร มีใครตอนซ้อมและเต้นไหมกังนำ
ตอนนั้นกังนำยังไม่มานะ ตอนที่เราซ้อมยังไม่มาค่ะ
แล้วตอนนี้ใครอยากมาโชว์ก่อนไหมครับ
เอาไปสิคะ
ตบมือครับ บีบบังคับสุดๆ
ช่วงหน้ากลับมาดูกันนะครับว่าพิธีกรคนเก่งของเราอย่างคุณเจไดนี้จะรับมือสาวๆผู้เข้าประกวด Sexy Leo Girl Season 7ตัวแทนภาคกลางได้หรือเปล่า คราวนี้มีลุ้นแน่ๆครับคุณผู้ชม ติดตามความพิเศษครั้งนี้ได้ในรายการ Living Extraordinary Special ช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดย Leo Beer
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราตัดเข้าที่เรามาโพสเซ็กซี่กันดีกว่านะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเต้นอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่หรือว่าต้องซ้อมกันอยู่ แต่ว่าถ้าเรื่องโพสเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไล่มาทีละคนเลยไหม จากใครคนแรก
ฝั่งนู้นเลย
พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมต้องพร้อมแล้วครับ ไหน เดี๋ยวให้ทีละคนทุกคนโดนหมด
โกยลม
เพื่อนๆให้กำลังใจกันได้นะครับ ให้เพื่อนๆพูดได้นะครับ ต่อไป ใครเอ่ย
ไปเลย
<laughs> อยากพูดอะไรก่อนโพสไหมครับ
ก็เมื่อกี้โดนเพื่อนสะกิดเบาๆมาค่ะหลังเลยแอน
โอเคครับ
หลังเลยแอน
คนต่อไป
เอวกดเอว
ปวดขาปวดขา
ปวดขา
ปวดขา
ปวดสะโพกปวดสะโพก ปวดฟัน
ฟันยังไงอ่ะ
ปวดฟันเป็นแบบผ้าแอปเบลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ปวดตา
นะคะ
ถกขึ้นมาค่ะ
ถกค่ะต้องถก ปวดหูปวดหู ปวดหู โอ้
ยิ้มกุ้มกิ่มนะครับทีมงานผม ต่อมาครับ คันหูนี่คือท่าหรือว่าชื่อเพลง
นี่ ท่านี้จะเป็นยอดนิยมมากสำหรับภาคกลาง
ต่อมาครับ
ทำอะไรไม่ได้ก้มทำ
ทำอะไรไม่ได้ก้มอย่างเดียว ปวดท้องค่ะ
ปวดสะดือ ปวดสะดือ
จะไม่ได้ต้องแสงผ้าข้างหลัง
ท่านั้นผมคิดว่าท่าหิวข้าวอะแบบ
หิวข้าว
เคยสงสัยมานาน
สงสัย
นั่นเพี้ยนเลย สงสัยมานานว่าทำอะไรท่านี้คือทำอะไร
เอามาจากค่ะท่านี้มาจาก
เหมือนแบบหิวข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่
บีบกระเพาะ
ท่าบีบกระเพาะจ้า
สุดท้ายครับ คนนี้ขอให้หนักที่สุดบอกแล้วให้เป็นคนแรก โพสกับเก้าอี้หรือว่าจะอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวกล้องเราซูม ตามเลย
ปวดหลัง ปวดคิ้วปวดคิ้ว
โพสเสร็จนี่หาหมอเลยปวดเยอะมาก โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้เนี่ยผมให้ฝากก่อนดีกว่าเนอะให้ขอคะแนนกับคุณผู้ชมเต็มที่เลยนะครับแล้วก็อยากจะพูดเชิญชวนยังไงว่าวันที่ 26 นะครับมาเจอกันอะไรไงเต็มที่เลยครับ ทุกๆคนเลยทีละคน
ค่ะสำหรับ Sexy Leo Girl Season 7 นี้นะ พวกเราก็เป็นตัวแทนภาคกลางค่ะ อยากรู้ว่าความ secret ของเราเป็นยังไงวันที่ 26 นี้ต้องไม่พลาด แล้วก็ต้องมาเชียร์พวกเราด้วยค่ะ เราจะขนความเซ็กซี่ไปโชว์วันที่ 26 แน่นอน
ค่ะสำหรับSexy Leo Girl Season 7 นะคะ ก็วันที่ 26 แล้ว คือทุกคนเต็มที่มากๆ แล้วก็ เซ็กซี่ไม่เซ็กซี่ไม่รู้ แต่ว่าทุกคน ไม่มีเม้มค่ะ
ก็ดาด้านะคะหกก็เหมือนที่เพื่อนๆพูดกันนะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 7 คนด้วยนะคะ ไปเจอกันได้ค่ะที่ River City นะคะวันที่ 26 ตุลาคมนี้ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการประกวด Sexy Leo Girl Season 7 นะคะ ก็ปีนี้เนี่ยถือว่าเด็ดมากๆเลย เพราะว่าแบบว่าเราจะมีสาวสวยทุกๆภาคเลยนะที่ได้ที่1อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูงานแล้วก็มาเชียร์พวกเราทั้ง 7 คนด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนนี้เนี่ยจะมีภาคเหนือประกวดก่อนเรา ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ฝากด้วยค่ะสำหรับ 2 ภาคสุดท้ายแล้วอย่าพลาดกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่างที่พี่เหมียวบอกไปค่ะว่าวันที่ 26 ตุลาคมนะคะ แล้วก็ภาคกลางของเราก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วด้วยก็ประกวดมาตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคทุกภาคเลย ก็สำหรับ นะคะที่เพื่อนๆที่อยากมาดูกันว่าภาคกลางทำไมเขาถึงเก็บไว้เป็นภาคสุดท้าย
อ่า
ทำไมเขาถึงเก็บไว้เป็นภาคสุดท้าย ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาดูกันว่าเอ้ยภาคกลางเด็ดยังไงเซ็กซี่ยังไงแต่ละคนที่บอกเอ้ยก็ดูจะไม่เหมือนเซ็กซี่นะอะไรเงี้ยอย่างแอลเนี่ยก็อยากให้มาดูกันว่าวันที่ 26 จะเซ็กซี่ขนาดไหนฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันเนาะทุกคนเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะรับรองวันที่ 26 นี้ เต้นกันเอวขาดแน่ ไม่มีใครเม้มแน่นอนค่ะ เรามาสนุกกันค่ะกับปาร์ตี้นี้ค่ะ
ค่ะ ก็ย้ำอีกครั้งแล้วกันนะคะ วันที่ 26 ตุลาคมนี้นะคะ River City ค่ะ มาร่วมเชียร์พวกเราทั้ง 7 คนนะคะ แล้วก็ รวมถึงเพื่อนๆที่รู้จักกันหรือว่าไม่รู้จักนะคะ รวมถึงช่างภาพทุกคนค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ แล้วก็วันที่ 26 นี้ค่ะ คอนเสิร์ตปามี่ด้วยนะคะ มาสนุกกันค่ะ
ครับ 26 ผมไปแน่นอนนะครับ River City ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วในเว็บไซต์ครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมในเว็บไซต์อะไรเอ่ย
ค่ะ iloveleo.net นะคะ หรือว่าเข้าไปคลิกไลค์แฟนเพจของ
ครับผม
Leo ได้นะคะ Sexy Leo Girl ค่ะ
ครับผมซีซั่นที่ 7 นะครับ ก็อีกแค่อึดใจเดียวนะ เราก็จะรู้กันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นที่สุดของแต่ละภาคนะครับ ยังไงก็อวยพรทุกๆคนแล้วกันเนอะขอให้โชคดีทุกคนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยววันนั้นเราไปเจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ พูดไม่ถูกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเกิดมาเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกนะครับที่ อุ้ยขนลุก <laughs> เดี๋ยว ขนลุก เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมขอลากันไปตรงนี้แล้วกันหมดเวลาแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าทีเด็ดกว่านี้แน่นอนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต้องติดตามกันให้ดีกับ Living Extraordinary นะครับ แต่วันนี้ก่อนที่จะไปครับ ผมขอนี่ วันนี้ผมมีบัตรมาแจกกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปเชียร์น้องๆนะครับ Sexy Leo Girl ซีซั่นที่ 7 นะครับ ตัวแทนจากภาคกลางอย่าลืม 26 ตุลาที่
River City ค่ะ
River City นะครับ แล้วก็ศิลปินก็คือ
ปามี่ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ปามีนเองนะครับ แค่ตอบคำถามท้ายรายการง่ายๆ วันนี้ผมมีมาแจกกัน 10 ใบนะครับ ใบหนึ่งเข้าได้ 2 คนนะครับ แล้วก็ส่ง SMS มาที่ 422 1619 นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆ แบบนี้ที่เอื้อเฟื้อให้ถ่ายทำด้วยนะครับนั่นคือ S33 นั่นเอง แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ลีโอเบียเสน่ห์ง่ายๆที่ดูดีนะครับ แล้วก็ลากันด้วยภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้เนาะสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับกับดูทีวีมิตรภาพขายไม่ได้ Living Extraordinary วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
ร่วมสนุกกับกิจกรรมท้ายรายการ Living Extraordinary Special ชิงรางวัลประจำสัปดาห์ บัตรเข้าชมการประกวด Sexy Leo Girl Season 7 จำนวน 10 รางวัล รางวัลละ 2 ใบ คำถามคือ การประกวด Sexy Leo Girl Season 7 ภาคกลางจัดขึ้นที่ใด พิมพ์ O1 ตอบเจริญกรุง พิมพ์ O2 ตอบ River City เพียงส่ง SMS พิมพ์คำตอบที่ถูกต้อง O1 หรือ O2 แล้วส่งมาที่หมายเลข 21619 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ร่วมสนุกกับเราแล้วคุณอาจจะเป็นผู้โชคดี ได้รับรางวัลจากรายการก็ได้นะครับ สนับสนุนโดย Leo Beer